อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม
ครับลูกเณรกำลังฉันเพลนะครับ ถ่ายบรรยากาศครับพระอาจารย์ ครับพระอาจารย์ครับ มีสามเณรกี่องค์ครับพระอาจารย์ครับ
อ่าสามเณรทั้งหมดมันหกสิบรูปแต่ว่าวันนี้วันอาทิตย์เขากลับบ้านกลับบ้านงานกฐินแต่ละบ้านเขา
อ๋อครับ อ๋อครับ
ก็เลยเหลือแค่มองเห็นนี่แหละ
ครับ อันนี้เป็นโรงเรียนสอนปริยัตินะครับครับ
อ่าโรงเรียนปริยัติ
อืม ครับ ใครจะมาทำบุญก็มาได้นะครับวัดวาริน
วันนี้เป็นวันหยุด
วันหยุดครับ
อ่าเป็นวันหยุดเขาก็เลยกลับบ้านบุญกฐินเขา
ครับ
อ่าก็เลยเหลือแค่เห็นนี่แหละ
<laughs> ครับพระอาจารย์ ลูกเณรกำลังนะครับ มาเรียนปริยัตินะครับ